วันนี้นะครับเราจะมาต้มไก่กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม ยองฮิมฮี Channel นะครับ
ใจหอม
ครับวันนี้เราก็
จากที่เดมันเลยโอ้ดู
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงสำหรับการต้มไก่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา
พอแล้วไง อ๋อ
ทุบหอมนะครับ อ๋อไก่ก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
น้ำมันมันยังไม่
ไม่ได้พี่เดี๋ยวผม
พอป่ะเนาะ
อันนี้ล่ะ ของกินแท้ๆตุ้ยเหมือนกันอกนั่นแต่
นี่ก็เป็นขมิ้นนะครับแล้วก็ทุบประมาณนี้นะครับ ให้มันออกกลิ่นเฉยๆ ขานะครับก็หั่นอย่างนี้ครับ ยองฮิมฮีพากินนะครับวันนี้ครับกับเพื่อนๆ ขาก็หั่น
ไปซอยนิ้วมือได้นะ
ชิ้นอย่างนี้นะครับ
ใน YouTube
นี่
ถ่ายเซฟดำละ เซฟดำ โฆษณาตัวอย่างร้านนี้เซฟเนี่ยอย่างนี้บอกไปกัน
เอานะครับ ตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้มไก่ก็ หลังจากเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปแล้ว มีทั้งหอมขมิ้นแล้วก็ข่านะครับ
ลายเนี่ย แฟงมันเอาขวดทิ้งไปแฟง
ก็จะประมาณนี้นะครับจะออกแดงๆหน่อยเพราะว่าใส่
โอ้ให้บะ มันนักๆว่ะเอาเปลี่ยนมาดู
ผงปรุงรสนะครับ
ซอสรสดี
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่กันนะครับ เอานะครับนี่เป็นวิธีหั่นไก่
ปัจจัยสำคัญนะครับผม อันนี้ตัวแซ่บตัวลำ
นะครับหั่นไก่ครับ ทางพี่อันเขาก็จะหั่นไก่โอ้โหตอนนี้นะครับก็เป็น
สมุนไพรครับสมุนไพร
สมุน
น่ากินเขาหาสมุนไพรเลยนะ
นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับจะหั่นขาก่อน
ลงยูทูบแน่นอน
2 ครั้งแล้วก็แบะออกนะครับ
มันก็มีแน่นอนนะ มันจ้างมันนะครับที่
ก็หั่น2ครั้ง
มันจ้างนี่
แล้วก็
อ่านความผ่าน
จักรเลยครับ แหวกจักรเลยเอาครับ
แน่ฝากเลย
นี่ครับนี่ครับผู้เชี่ยวชาญครับ
สู้เขาบาหันเซฟตอนที่ เขาขาไก่ดิบตัวนั้นแล้วที่บอก
<laughs>
ปีไก่เฝ้า
ปีกอันนี้ครับผมก็จะให้ทางด้านสจเข้ากินดิบๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว หั่นตูด
นี่
นี่อันนี้คือต้มอันนี้ต้มเป็ดเลยมั้งก่อน
จบเลย
ต้มเป็ด
แต่จริงมันต้องเอาเหนียงออกอ่ะ
แม่น
รสชาติเลย
ใช่
ใส่สายด้วยเนาะ
กินสารล้ำแต่นะเจนเนาะ
ต้มไปเลย ไตเตยนี่ไม่ต้องเอาลอกมันลอกไปนั่นกินตัวลอกออกเลย ไปเอามาให้แก้วไป
เจ็ดเอาน้ำลำไยมาให้เชฟแก้วหนึ่ง
พ่อครัวต้องการ
ตอนนี้ครับเราก็
น้ำใจเย็น
แล้วไก่ไปไหนน่ะ
เอากระเพาะอาหารออกมาดึงออกมาประมาณนี้นะครับ
เอาไก่ไหนก็
เราจะดึงใช้แรงนะครับเดี๋ยวผมช่วยครับ จับอย่างนี้ครับ
ไก่จามตะวันน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย
จามไก่โอ้นั่นว่ะ
ทิ้งครับ
ทิ้งไปครับ
ไปใกล้เนี่ยเดี๋ยวก่อน
นะครับ
เหลียปูวะเอ้า
ตะไคร้ครับ นี่เราก็ได้ตะไคร้มาแล้วครับก็ ไม่ต้องล้างครับเพราะว่าเราพิถีชาวบ้านนะครับก็ลงเลยนะครับ เอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนนะครับ
อ่า
เอาลงนี่เลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็จะล้างตะไคร้นะครับ
นี่โดน
ตะไคร้คือ จะบอกให้ครับแนะนำคือส่วนที่กินได้ก็ตัดหั่นตรงนี้ทิ้งนะครับ หั่นตรงส่วนนี้ทิ้งแล้วก็เอาตรงนี้ทิ้งเลยแล้วก็เอารากมันเข้าไปต้มนะครับ
ครับผม
นะครับ
ทิ้งไปครับส่วนนั้นใช้ไม่ได้ทิ้งไปครับ
ครับก็ประมาณนี้ครับ นี่เราไม่ใช้นะครับเพราะว่ามันสกปรกครับ
ทิ้งไปครับ
แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ใส่หม้อครับมันจะได้รสชาตินะครับ
ใส่หม้อแล้วครับ
เจ๊ใช้หมดนะพี่
พาม
ได้มานะครับวันนี้นะครับเราก็ให้เกียรติสจครับ ได้มาล้างชำแหละไก่ให้เราดูนะครับ ท่านสจส่งยิ้มให้กับกล้องหน่อยครับโอเคนะครับยิ้มได้ ล้างประมาณนี้นะครับสจ เมื่อก่อนเขาอยู่สหรัฐ10 ปีนะครับเพื่อชำแหละไก่
ล้างหน้าไก่ครับ
ล้าง นี่ครับหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ทุบทุบทุบแล้วก็อันนี้จะเป็น ต้มไก่ ไก่ซุปน้ำปลาเรียกว่าอะไรนะ
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลานะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักครู่แล้วเราจะมาต้มให้ดูนะครับโอเค ครับนี่เป็นการชำแหละกระเพาะมานะครับก็ส่วนนี้เราจะไม่เอานะครับที่เหลืองๆเนี่ย ครับ
ปิ้นไส้ไก่
เพราะว่า มันไม่สะอาดนะครับ
เอามาคายคลิปครับ
แต่ก็กินได้ครับ เรียบร้อยนะครับล้างเรียบร้อยแล้วล้างกระเพาะ นะครับก็ส่วนที่เหลือเป็นไส้มันนะครับเราก็
ใส่เอาขี้ออก
หาได้ครับเป็นการเอา
อย่า
ไอ้ยันจ้าเอ้ยพอได้เพี้ยนหนึ่งเอ้ย
ปฏิกูลครับ
นั่นน่ะ
เอาปฏิกูลออกจากไส้นะครับนี่
หากระฟออาจารย์นี่กัน ไอ้ต่ำน้ำพริกจิ้มบอก มะนาวก็มีนะพริกอยู่ในกา ไอ้เตรียมอยู่แล้วแหละ
คอมเนี่ยลำ ครับประมาณนี้ครับ
พริกส้มน่ะ
เราจะลอกออกประมาณนี้
พริกอยู่ในซ้ายเผ็ด
ก็ทางด้านคนที่ทำเขาก็ลอกเก่งนะครับ
ลองทำ เนี่ยอยู่ยิง
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นการลอกไส้ครับ เดี๋ยวลอกเสร็จแล้วแล้วก็เอาใส่กับตรงนี้เลยครับ ใส่กับนี้แล้วเราก็จะต้ม
ใส่กะ ล้างก็
ล้าง
ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับว่าการต้มเป็ดไก่หรือว่าต้มไก่น้ำปลากับชาวบ้าน
ล้างอย่างเดียวเลย
จะเป็นยังไงเป็ดบ้าน
สรุปต้มเป็ดหรือต้มไก่ครับ
เบียร์บ่อยหมดเลย
ๆต้มเป็ดไก่ครับไม่ใช่เป็ดนะครับ
อ๋อ
พามโอเค
พูดแบบนั้น
ก็ นำไก่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว
มึงเป็นฮาซอยที่พวกเนี่ย
ลงไปนะครับ
ยิงเล่นอีเลยเหรอ
เนี่ยซอยที่อยู่แล้ว
ควันอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ
ซับขาลองอ่ะ
ใส่อย่างนี้ลงไป น้ำเดือดแล้ว หลังจากนั้นรอไปอีกประมาณ8 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ไก่
มาถึงชั่วโมงแล้วเนี่ย
ที่เหลือแต่กระดูกครับ
ไม่ใช่นะครับ ประมาณอีก1 ชั่วโมงครับ ให้ไก่
แต่กล้องมือเร่ง
เนื้อจะเปื่อยๆนะครับ อันสีเขียวสีเขียวนั่นก็ต้องใส่นะครับ
เฮ้ยใส่มันตรงนี้นะอยู่
โอเคนะครับ
ว่าดิ จะไม่มาเตยหานะ
เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ หลังจากที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ซอย ซอย
ถ้าเมียค้าขายหลังว่า
ลูกมันนะ
เงาะทุเรียน
ครับตอนนี้ก็
งัวจนทางใต้คนลุก
ตุ๋นมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็
เดิมพันกันนักเนาะ
ตัก ฟองออกนะครับ
กาเข้าฟอ
ฟองนี่ก็
ยังเข้าฟอจนไกลยังไง
เออแม่น
500เป็นพันก็บอก
ไม่ค่อยไม่สะอาดครับไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ
คนเล่นเดิมพันกันแม่มหาศาล
ตักเราจะตักฟองออกให้น้ำมันเป็นใสๆเลยนะครับ
ว่าอย่าแว่พอแต่เนี่ยงานเฮง
ก้อนเขียวๆนั่นคืออะไรครับ
เป็นได้ปิ๊ก
ก้อนเขียวๆนี่คือ รากผักชีครับผักชี
ผักชี
แต่ผักชีนี่ก็ทำให้
เดี๋ยวมากไปอีสาน
คนเรา พูดจนหย่อนยานได้หวานๆยิ้มทั้งวันนะครับผักชีมาจากนิวซีแลนด์นะครับ
นักแล้วมัน เฮ้ยมัน
โอเคนะครับ ตักฟองออกให้เป็นน้ำใสๆนี้นะครับ
บ่ให้กันเองคนเราก็
เดี๋ยว
มันที่ยังอีสาน
อีก1 ชั่วโมงครับเราจะมาดูหน้าตามันนะครับโอเคนะครับ
คนไทยคลิปได้กินแล้วเนี่ย
ครับหลังจากเรา ต้มมาได้สักพักแล้ว
ไอ้
แล้วก็ตักเครื่องในครับเครื่องในของไก่ออกมา เพื่อจะทำ อ๋อนะครับสจ
น้ำจิ้มรสเด็ดล่ะ
ชิมคนแรกครับ
เจ้าต้องกินก่อนนะ
หั่นเครื่องในครับ
สจฮ้อนครับเอาสจ
โอเค
หวานได้หรอบัก
ใส่เลยครับ
เราจะมาหั่นครับ
ใส่เลยเอาเลย
คือพวกข้างในนี่เราคือเราจะตัก
ตัดเลยหนึ่ง
ถ้ากินไก่เอ้ยถ้ากิน
มากินก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสุกเร็วนิดหนึ่งนะครับ
น่าคอหัก
นี่ขอคำละเอาใครกินคำอ่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับน้ำจิ้มรสแซ่บๆครับ
เอาคำมาให้กินเนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ อร่อย เอานะครับ พี่หนึ่งก็ชิมครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
สุดยอด
ยอดนะครับ
แฟง สามารถนะสามารถนะเจอเอาเจอกัน
โอ้เจ้าคนเจ้าคน
เฮ้ยแสบวะเนาะ เอา
เอา
เอาแล้วเอาแล้วมาตัวนี้
เอาครับ มากินกันครับอย่างอร่อยเลยครับพวกเรา
เดี๋ยวมาซอยก้อน
พอลาเองเรา
ครับหลังจากที่เราต้มออกมาได้ชั่วโมงกว่าครับก็หน้าตาก็
หันลาออยอ่ะ
ไรไอ้ยัง
จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลาย ยิงยาเจ็ด
สีเข้มสวยงามจริงนะครับ
นี่มันจะเล่นนะ
อันนี้ใส่ไข่นะพริก
ยุบมาได้นะยิงมันตายนะบอก
ลองซูมใกล้ๆนะครับ
เนี่ยมาได้นะเนี่ยมาได้นะยิงยุบไปเลย
ไอ
ใส่
โอ้ยยุบยิงยุบนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับพวกเรา
เดี๋ยว
ที่ทำงานร่วมกันมาวันนี้ทั้งวัน
กินแบบบ้านๆ
ใช่ครับ ครับผมหลังจากที่
บะหมี่เหล้าเลย
เราได้ต้มไก่มาแล้วชั่วโมงก่อนครับตอนนี้
เนี่ย กินข้าวกินเลยกินเลย
ก็ เชฟทางเชฟเข้ามาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ครับ
เอาในน้ำซุป
อันนี้ไฟเราก็ไม่มีครับเราก็ทำอย่างนี้ครับเปิดไฟเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวมันลงไปตัดต่อครับ เอา
นะครับ นะครับเชฟกำลังหั่นครับวันนี้เราจะกินกันแบบ นะครับหลังจากที่เรา ได้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาด้วยกันนะครับ ประมาณจาก 20คนครับวันนี้ครับ
หมูเป็นยังไง
ต่างคนต่างเห็นนะครับ เราจะมาหั่นครับ
หิวข้าวบอกเองน่ะ
ประมาณนี้นะครับกับน้ำจิ้ม แซ่บๆของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายที่คนมากินกันนะครับ
พอนะพอ
โอเคนะครับ
ลงของอินเตอร์เน็ต
มากล้องก็เหมือน
ลงคนเดียว ตัวคนเนี่ย
ไปสู่กับมดดูแล้วมดแล้ว
ไอ้อย่างมัน นะ
ไปเขาลบที่นี่
ตัว จอดหน้าบ้านนะ
เออตัวเนาะ
ไปเสนอหน้ากัน
ซื้อมาน่ะ
มัน
เอาส่งเซเว่นกะ
แกจอดท่านปุ๊บหาออกรถมาจอดหาเดินหนีออกมาเว้ยลุงนิดเดินได้ออกมา
พี่กบยังเป็นดักเอาน้ำปูเฮือพี่กบอ่ะ
เอ้พี่ก็เอานับบูเฮือ
ลงทุนนะนี่นะละมาก๋วยเตี๋ยวมานะเพิ่งมีใครสนใจฮือพี่อ่ะ
นับบูเอานับบูเฮือ
ไม่เอาหน้าเอาตามันหยังเปิ้นมาหาเสียงหัว
เดี๋ยวนี้
ถ้าเวลาเดี๋ยวนี้เปิ้น
เป็นไว้เขาน่ะ
เขา มันไล่เขา
หาเพียง
ถ้าเวลามันไปแล้วแม่
ไปอย่าลงนายกอบจมาได้
อ๋อไปลงนายกอ่ะ
โอซา
ต้องอู้แบบต้องยอมมันนะ
นี่ผมว่า
มันอยากเก่งหมดเลย
เออมัน
เป็นคนนี้นะ
ครับว่าทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนเท่าไหร่
เพิ่งอ่านอันนี้ก็ห้องเข้าสังเวียนได้หนออัน
เป็นครับเป็นครับเป็นครับ
เพิ่งอีห้องเข้าในสังเวียนได้ปะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
เอาทีเนี้ยให้บอกมันบอก